การร่ายรำในดาบไทยชัยสวัสดิ์จะร่ายรำในแปดทิศ จากทิศที่หนึ่งไปตามลำดับ ในแต่ละทิศจะประกอบด้วยเพลงดาบที่แตกต่างกัน Rai Ram or sword dance in Dap Thai Chaisawat will be done in eight directions from the first direction in order. Each direction consists of a different เพลงดาบ or series of form. คลิปนี้เป็นการร่ายรำในทิศที่ห้าและทิศที่หก This clip is Rai Ram in fifth and sixth direction. คลุกฝุ่นข้างหน้า ปักษาแหวกรัง เดินเข่าขุนศึก พระกาฬเปิดโลก จักรอินทรา ทรายเหลียวหลัง กระเบนกระตุกหาง เสยเกศา ทัดมาลา ปักลูกทอย ฝานลูกบวบ นาคาพ่นพิษ เงี่ยงปลาดุก ครีบปลาหมอ คลุกฝุ่นข้างหน้า ปักษาแหวกรัง เดินเข่าขุนศึก พระกาฬเปิดโลก จักรอินทรา ทรายเหลียวหลัง กระเบนกระตุกหาง เสยเกศา ทัดมาลา ปักลูกทอย ฝานลูกบวบ นาคาพ่นพิษ เงี่ยงปลาดุก ครีบปลาหมอ